นะไปเผลอหลับตรงไหนนี่เรียบร้อยนะฮะเพื่อนลืมนะครับ
มองไม่เห็นเลยใช่ไหมคะ
มองไม่เห็นนะ
โอ้โหเดียวกันเลยเนี่ย
เพื่อนมองไม่เห็น
กองกำลังสนับสนุนมาแล้วนะครับพี่เสือ
หนุ่มหล่อกับดอกไม้สวยๆมันเข้ากันมากเลยนะฮะ
พามาแล้วก็พี่เสือพาไปวันนี้ช่องไหนมาครับ
ช่องเสือพาไปเสือพามาครับผม
โอ้มาทั้งสองช่องเลย
มาทั้งสองช่องเลยนะฮะ
ก็มาสองวันติดแล้วนะครับ นี่เจ้าของช่องไม่อยู่ ครับแล้วก็พบกับพี่
ค่ะอันนี้ช่องเฟื่องบุญชู Channel ค่ะ
แล้วก็หาถุงมือไม่เจอ
มาเหมือนเดิมอ้าวมาแล้ว
มาเหมือนเดิมค่ะ มาเหมือนเดิม
หาถุงมือไม่เจอไม่เป็นไรปล่อยมัน
ตอนนี้
ตกใจ
ยอดเราทะลุ หนึ่งพัน ต้นแล้ว
ที่เราเอาไปหกร้อยเนาะ หกร้อยห้าสิบ
ครับ
ก็ยังเหลืออีกสามร้อยห้าสิบ
อ่า
เหลืออยู่สามร้อยห้าสิบนี่ก็คือ ทางท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่เพื่อนได้ให้ความเมตตามานี่ก็คือ สองร้อยต้นสองร้อยถุง
ครับ
นะครับแล้วก็ทางของอัน มันจะมีเงินค่าอาหารที่พี่น้อง เอฟ ซี เพื่อนโอนให้นานแล้ว
ครับ
ในตอนนั้นเนี่ยเราต่อสายไฟอยู่หลังบ้าน
อืม
แล้วก็ฝากเงินไว้กับทางสามณีชวนชม
ครับ
แปดร้อยบาท
ครับ
แล้วชัยชัยชาแนลภูผา
ภูผา
ชัยชาแนลเออ
ชัยชาแนล
สามณีชวนชมสมทบหกร้อย
ครับ อืม
ก็เป็นพันสี่
ครับ
ก็เป็นสามร้อยต้น
ก็ได้มาอีกหนึ่งร้อยต้น
รวมเป็นสาม
รวมเป็นสามแล้ว
ครับ วันนี้เมื่อคืนนี้พี่น้อง เอฟ ซี พิมพ์เข้ามาในไลน์ไม่ในคอมเมนต์ช่องไทยบ้านนอกเดินล่ะ
ครับ
ก็ครบครบอีกหนึ่งร้อยต้นพอดี
มาสมทบอีกหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยก็เป็นสี่ร้อย
เป็นสี่ร้อยต้น
อ่าแต่รายละเอียดนั่นพอดีโทรศัพท์ผมน่ะ มันตัดสัญญาณ
อืม
ผมจะไปชำระค่าโทรศัพท์แล้วผมจะเบิ่งรายชื่อว่าที่เพื่อนโอนมามีใครนะ
อ๋อก็จะสรุปรายชื่อแล้วก็แจ้งให้ทราบพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง
พี่น้องเรา แมน ครับผมในสี่ร้อยนี้
ว่า ใน หนึ่งพัน ต้น
ครับผม
หนึ่งพันห้าสิบ ต้น
แมนครับ
นะครับมาจากนะผู้ใหญ่ใจดีท่านใดบ้าง
ครับผม
นะครับก็จะมีสรุปรายชื่อแล้วก็แจ้งให้ทราบ
ครับ
รวมถึงการจัดวาง นะครับ
ครับผม
นะต้นเฟื่องฟ้าที่เรานำไปประดับนะครับหน้าลานองค์ปู่
ถามว่าท่านกลับวันไหน
อีกสองวัน
โอ้ยังยังโอเคเลย
นะครับเพราะว่าต้องอยู่อยู่คุยธุระ
ครับผม
อยู่ทำกิจกรรมให้ให้ให้ได้หารือกันนะทั้งทั้งทีมงานยูทูบเบอร์ทั้งหมดด้วยนะครับเพราะว่ามีกิจกรรมหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นแจ้งโปรโมชั่นใหม่นะครับของผลิตภัณฑ์
ครับผม ครับผม
ลีอาในปี หกห้า
ครับผม
นะครับ แล้วก็หารือเรื่องกิจกรรมที่เราน่าจะได้ทำร่วมกัน
ครับผม
นะครับ ในเดือนมกราเดือนกุมภาที่จะถึงนี้ เนาะ
ครับผม
ก็เพื่อที่จะ ช่วยกันนะครับ ช่วยกันส่งเสริมนะครับ ให้มีกิจกรรมดีๆที่กกอก มีกิจกรรมดีๆกับพี่ๆยูทูบเบอร์นะครับ
ครับผม
รวมถึง ให้ เอฟ ซี นะครับ ได้เห็นถึงความรักสมัครสมานสามัคคีของยูทูบเบอร์บ้านกกอกนะครับ ยูทูบเบอร์สายลุงพลของเราทั้งหมดเลยนะครับก็จะพยายามหากิจกรรมที่มีประโยชน์
ครับผม ครับ
นะครับนะทำให้เกิดความสุขความรักสมัครสมานสามัคคีกัน เนาะ
ครับผม
นะครับ ก็น่าจะอยู่อีกสองวันนะครับ ก่อนที่จะกลับไปที่ขอนแก่น เนาะ
ครับผม สองมือเนาะ
สองมื้อสองมื้อ
ด้วยความยินดีนะครับ
ครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามชม นะครับ ลานองค์ปู่ นะครับ ว่าต้น เฟื่องฟ้า หนึ่งพันห้าสิบ ต้นแรกนะครับ ที่เราจะไปจัดวางประดับตกแต่งให้สวยงาม ถ้ามี เอฟ ซี ถ้ามีผู้ที่มีใจศรัทธาเคารพนับถือนะครับ องค์ปู่แวะเข้ามากราบไหว้บูชา จะได้มีภาพที่ระลึกสวยๆ
ครับผม
ภาพต้นเฟื่องฟ้าที่ออกดอกสะพรั่ง ให้ทุกท่านได้เก็บภาพเป็นที่ระลึก
ครับผม
นะครับเก็บความรู้สึกดีๆกลับไป นะครับ
คือในส่วนนี้ตามที่พี่น้องนะครับ ทางท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับ ทั้งที่กล่าวเอ่ยนามไม่ได้กล่าวเอ่ยนามเนาะ เพิ่นก็ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ
อ่า
ทำด้วยความรักความศรัทธาที่มีต่อองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคานาคราช
ครับ
แล้วก็พ่อพ่อปู่ยศวรรณนาคา แม่สุดาย่าสุรพีนะครับ แล้วก็เป็นการ เพิ่นเอิ้นว่าเป็นการ นำดอกไม้เนาะ เป็นการบูชาอีกลักษณะหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็ทำด้วยหัวใจบริสุทธิ์
ครับ
นะครับ แล้วก็เป็นการให้นะครับ โดยอยากให้เมื่อเอามาประดับแล้วก็เป็นบุญส่วนหนึ่งที่เพื่อนเป็นผู้ให้
อืม
แล้วก็ มีความสุขทั้งผู้ให้นะ
ครับ
แล้วก็สบายใจทั้งผู้รับ
ครับ
เออ ก็เป็นลักษณะนั้น ก็พี่น้องเพื่อนมาผ่านมา โอ้ งาม แค่นี้เราก็ เพื่อนก็คงมีความสุขไม่ต่างจากเรา
ถูก
เออ เพราะว่าเส้นนั้นก็ผ่านไปผ่านมา บางทีพี่น้องมาจากต่างแดนทางไกลเนาะ มาจากภาคเหนือภาคใต้ เพื่อนมีโอกาสมาธุระป้าปังต่างๆ เพื่อนก็ได้แวะถ่ายได้ตรงนั้นตรงนี้นะ
ครับ
แล้วก็ที่เป็นเฟื่องฟ้านี่ก็คือ เอ่อ เนื่องจากว่าการบำรุงดูแลรักษาแล้วก็ เอ่อเป็นการเพิ่นเอิ้นว่าอย่างคือเขามีความคงทนนะ ในการบำรุงดูแลรักษาแล้วก็อีกอย่างก็คือ เอ่อเขาเป็นพืชชนิดหนึ่งที่มีอายุ ยืนยาวนะมันจะเป็นเป็นดอกไม้ที่มีอายุยืนยาวมันจะไม่เหมือนกับ ดอกไม้ที่มีอายุสั้นนะนะ
อ่า ครับ
ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเราก็ต้องไปใช้เม็ดเงินซื้อลงไป แล้วก็มันก็พอถึงช่วงจังหวะเวลา
เหี่ยวแห้งโรยราไปตามเวลาเนาะ
เออก็ไปตาม กาลเวลาแต่อันนี้เฟื่องฟ้านี่อย่างน้อยเราก็รู้กันอยู่แล้วเนาะ
ครับ
เป็นธรรมชาติของเขายามแล้งยามแห้งแล้งนี่เขาก็ยังมี ออกความสวยสดงดงามเป็นดอกไม้ดอกตอกให้เราได้เห็น
อืม
ก็แสดงถึงว่า ความชุ่มชื่นทางกายทางใจมันออกมาจากข้างใน
ครับ
นะครับแล้วเขาก็มีหลากหลายสีนะครับ แล้วราคานะครับเราก็สามารถที่จะจับต้องได้นะ
อืม
ไม่สูงไม่แพงเกินไปนะครับ
ครับ ต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคา
ครับผม
นะครับ ได้ประโยชน์สูงสุด
ครับและ
จาก ที่ เอฟ ซี ที่เป็นผู้ใหญ่ใจดี
แมนครับ
เนาะให้การส่งเสริมมาสนับสนุนมานะครับ
ครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือนะครับเราก็เป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้กับทางพี่น้องคนที่ คือหมู่บ้านนี้ทั้งหมู่บ้านนะครับก็จะมีเฟื่องฟ้ากับอันโปยเซียน นะครับซึ่งหมู่บ้านนี้ก็จะอยู่ใกล้หมู่บ้านผมห่างกันประมาณสามกิโล
อืมเป็นพืชเศรษฐกิจ
ผมก็อยู่ แมนครับ
ของของหมู่บ้านเลยของคนในหมู่บ้าน
ครับ ผมก็อยู่กับพื้นที่มาโดยตลอด
ถือว่าเป็นการ ส่งเสริมให้มีอาชีพมีรายได้จากการปลูก ไม้ที่เป็นเฟื่องฟ้าแล้วก็โป๊ยเซียน
ครับผม
เนาะ
แล้วก็ในส่วนหนึ่งเพิ่นก็เป็น เอฟ ซี ของคุณลุงคุณป้าด้วยติดตามเรื่องราวอะไรมาโดยตลอด
ครับ
พอทราบว่าเอานำไปประดับที่ลานองค์พ่อปู่ นะครับเพิ่นก็ได้ ร่วมทำบุญด้วยบุญแบบไหนคือจากยอดราคาอีกราคาหนึ่งเพิ่นก็ลงมาในราคาที่เพิ่นอยู่ได้
อืม
นะครับเป็นการ ช่วยเหลือสนับสนุนซึ่งกันและกัน
ครับ
แล้วสิ่งสำคัญที่สุดนะนะอีกตัวหนึงก็คือเอ่อเป็นเพิ่นเอิ้นว่าอย่างคือ ถึงแม้ว่านะ ดอกไม้ดอกไหลที่เขานำไปนี่ ดอกที่เพิ่นอยู่ตอนนี้เขาก็จะไปร่วงโรยช่วงประมาณ กลางพฤษภาถึงพฤษภา
ครับ
ที่เป็นดอกอยู่ตอนนี้นะ
พฤษภามิถุนาก็น่าจะร่วงโรยละ
แม่น ครับก็ตามกาลเวลาของพืช
ครับ
ของต้นไม้หลังจากนั้นนะครับฝนก็ตกเนาะ
อืม
เขาก็จะเริ่มที่จะ
กลับขึ้นมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง
แม่นครับ แล้วหลังจากนั้นประมาณปลายฝนต้นหนาวตุลาพฤศจิกา นะครับเขาก็จะเริ่มออกดอกอีกรอบหนึ่งโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าเขาจะอยู่กลางป่ากลางดงสภาพแห้งแล้งบางทีเราอยู่ในต้นไม้ก็เลื้อยขึ้นไปแต่นี้เราจะตัดแล้วก็ตกแต่ง
อืม ครับ
ให้สวยงามนะครับส่วนในการดูแลรักษาหลายท่านก็อาจจะเป็นห่วงเราก็จะมีระบบจัดการบริหารอยู่
ครับ
ตรงนั้นตามที่เราทำได้
ก็ด้วยด้วยความร่วมมือของพี่ๆยูทูบเบอร์ที่อยู่ที่กกอกนี่แหละ
แมน ครับผมทุกคนทุกผู้ทุกนามนั่นแหละที่มีจิตใจที่เป็นกุศลร่วมกัน
นะครับ อ่า ครับ ไม่ได้มอบว่าต้องใครตารางวันเวลายังไงไม่ต้องไม่จำเป็น
แมนครับ <coughs> ครับผม
ใครว่างใครสะดวกตอนไหนก็ไปเลย
ก็ทำด้วยใจครับผม
ลุยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูแลรดน้ำ
อ่า ครับ
การตัดแต่งกิ่งให้สวยงาม
ครับผม
การดูแลความเรียบร้อย
ครับ
นะครับ ให้พื้นที่ตรงนั้นสะอาดสะอ้าน
แล้วก็ในส่วนนี้เนาะก็
นะครับ
ผมก็เคยขออนุญาตทางท่านพ่อผู้ใหญ่
ครับ
นะครับ เอ่อได้นำเรียนท่านหลายรอบแล้วล่ะว่าเราจะมีการตรงนั้นตรงนี้ ซึ่งเพิ่นก็บอกว่าเออให้ชุมชนดูแลรักษาร่วมกันแบบนั้นแบบนี้นะแล้วก็ส่วนที่เพิ่นบอกว่าเราไม่สามารถเข้าไปได้ตรงนั้น เราก็ไม่ได้ไปดำเนินการใดๆ
อ่า
เราก็อยู่ในขอบเขต
เราก็กันเป็นพื้นที่สงวนไป
แมนครับ
นะครับ เราก็อยู่เฉพาะรอบนอกแล้วก็พื้นที่ที่เราสามารถตกแต่งประดับประดาให้สวยงามได้
ครับผมก็ลักษณะนี้
นะครับ
อันนี้ก็นำเรียนพี่น้องด้วยความเคารพนะครับ
ครับ
ท่านรองเติมอีกสองร้อย
แล้วก็ ครับผม
เพิ่มอีกสองร้อยได้กี่ต้นนะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาสมุดมาจดรายชื่อรายการเงินซะก่อนว่าจะได้อะไรยังไงนะ
อ่ะโอเคถ้างั้นก็
ก็ประมาณนั้นเนาะ
ครับจากหมากหัวใจของอ้ายพันธุ์ไทยบ้านนอกเด้อคนนี้นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวให้พี่พันธุ์ไปประสานงานกับเจ้าของสวนนะครับสำหรับตัวคู่หูรีอาเองนะครับ ก็เป็นเพียงอีกหนึ่งกำลังนะครับกำลังแรงกายที่เข้ามาช่วยตรงนี้นะครับ ก็ถือว่า นะครับได้ทำในสิ่งที่ เราสามารถทำได้ด้วยกำลังด้วยหัวใจของเราเองนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องคู่หูด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบจากหมากหัวใจของอ้ายพันธุ์ไทยบ้านนอกเด้อ